ลูกบอลที่สี่ จัดทำหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง คลิกเข้าไปที่ลูกบอลที่สี่ บันทึกรายงานผู้ชนะการเสนอราคา ให้คลิกเลือกรายละเอียดทับแก้ไข จะแสดงหน้าจอดังภาพ ให้ ให้เลือกรายละเอียดทับแก้ไข คลิกเลือกผู้ชนะการเสนอราคา และกรอกราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง จากนั้นกดบันทึก มีข้อความถามว่าต้องการบันทึกข้อมูลใช่หรือไม่ ให้กดปุ่มโอเค จากนั้นกลับสู่หน้าจอหลัก ช่องหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง ให้คลิกรายละเอียดทับแก้ไข ช่องผู้ลงนามหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง ให้กรอกชื่อสกุลเจ้าหน้าที่หรือหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ จากนั้นให้กดบันทึก มีข้อความว่าต้องการจะเก็บข้อมูลใช่หรือไม่ให้กดโอเค และให้กดปุ่มไปขั้นตอนที่สอง จะแสดงหน้าจอเทมเพลตหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง หน้านี้สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นกดบันทึก มีข้อความว่าต้องการจะเก็บเทมเพลตหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างใช่หรือไม่ ให้กดโอเค ให้กดไปที่ขั้นตอนที่สาม แสดงตัวอย่างหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นให้กดบันทึกเลขที่และวันที่ กรอกเลขที่และวันที่หนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง และกรอกวันที่ผู้อนุมัติ จากนั้นกดบันทึก มีข้อความว่าต้องการบันทึกข้อมูลใช่หรือไม่ ให้กดโอเค และคลิกไปขั้นตอนที่สอง จะแสดงตัวอย่างหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง ให้ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย หน้านี้สามารถพิมพ์ได้ หากต้องการพิมพ์ให้กดพิมพ์ได้เลย และคลิกกลับสู่หน้าหลัก ต่อไปให้คลิกดำเนินการขั้นตอนต่อไป มีข้อความว่าต้องการดำเนินการขั้นตอนต่อไปใช่หรือไม่ให้กดโอเค เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปในรูปบอลที่ห้าค่ะ